ค่ะทุกคนอยู่กับว่าในรายการ FANVERSE นะคะ วันนี้พี่สาวชาวไทยค่ะ ได้เวลามาเติมความน่ารักสดใสเหมือนแสงที่ส่องลงมาจากดวงดาวแล้วนะคะ กับคอนเสิร์ตแรกของหนุ่มน้อยทั้ง 6 คนนะคะ ใน 2025 NCT WISH ASIA TOUR LOG in BANGKOK นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเมาท์มอยกับชาว WISHzen กันหน่อยดีกว่านะคะว่าแต่ละคนเนี่ยเตรียมตัวมาสูดความ moment น่ารักนุบนิบกันขนาดไหนตามมาเลยค่ะ NCT WISH เขามาจัดคอนเสิร์ตครั้งแรกที่กรุงเทพรู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมากเลยครับ
เช่นกันค่ะตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ
นี่คือครั้งแรกที่ผมจะได้เจอ NCT WISH ครับ
ก็รู้สึกว่าการได้มาเจอครั้งนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ดี
จะได้รับพลังความน่ารักแบบเต็มเปี่ยมเลย
เฝ้ารอมานานเป็นปีเลยค่ะ
วันนี้ก็จะมาได้ดู performance ของน้อง ๆ แล้ว
ก็รอน้องอยู่ว่าจะมาไทยเมื่อไหร่ก็ได้มาแล้ว
คือได้ข่าวว่าบัตรกดยากมาก
คือสุด ๆ เลยคือแป๊บเดียวหมด คือบัตรยืนบัตรนั่งอะไรอ่ะ โอ้โห ไม่ถึง1 นาทีอะหมดแล้วอะ
เราสองคนขึ้นดึกในผู้ชนะรู้สึกยังไงบ้าง
นี่แหละที่ของฉัน
รู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่าเราจะได้เป็นหนึ่งในผู้ร่วมชมคอนน้องวิชครั้งนี้ครับ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่ายืนเฝ้าเซเว่นนานหลายชั่วโมงเลยค่ะ
ก็สู้สุดใจครับกว่าจะได้มา
อ่ะแล้ววันนี้เราสองคนเกียมมารับความน่ารักนุ่มนิบจากหนุ่มๆมากน้อยแค่ไหนคะเบลมาก
ความน่ารักเต็มร้อย แต่วันนี้มารับแบบเต็มพันเลยค่ะ
เตรียมมาแบบไม่เผื่อใจครับ
เต็มที่ใส่มาเลยครับ
performance ของเขาน่าจะน่ารักมาก ๆ ครับ
เตรียมมาเต็มอ้อมแขนเลยค่ะ
คือน้องๆ น่าจะต้องน่ารักมาก
เตรียมยาดมเป็น10แล้วค่ะ เตรียมเป็นลม
คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราเอาความน่ารักของทั้ง 6 หนุ่มมารวมไว้ด้วยกัน
ตูมกลายเป็นโกโก้ครันช์เลยค่ะ
ระเบิดตุ้มเป็นพับพับ
ๆอึ้งเลย บูมเลย
เตรียมเป็นลมเหมือนกันค่ะ พร้อมกับพี่
อภิมหาความน่ารักค่ะ
ถ้าให้เราเลือกนะระหว่างหนุ่มวิสที่เป็นแบบว่าหนุ่มหล่อมาดเข้มเลย กับหนูน้อยบ็อกแบ็กเราเลือกอะไรคะ
บอกแบ็กอยู่แล้วครับ เพราะว่าผมเป็นพ่อน้องวิช
บอกแบกครับ เพราะว่าชอบความน่ารักของน้องวิทย์อยู่แล้ว
เช่นกันค่ะ น่ารัก น่ารัก
ชอบเป็นหนูน้อยบอกแบ็คค่ะ เพราะว่าเราเป็นโพมัมหมี่
คิดว่าเมนของเราเป็น type ไหนอะ
golden ครับ เมนเป็นลูกแมวครับ แต่ว่า
แต่ว่าเป็น golden
เออเป็น golden
ของเราเป็นแมวดำค่ะ อาจจะขี้อ้อน
แมวดำที่ทำตัวเหมือนจะเป็นแฟนหนุ่มแต่ก็ยังน่ารักเป็นแมวดำ
type แมวดำก็คือแบบเอ๊ะแมวดำ
เป็น type หมาเด็กครับ ดูขี้อ้อนนิด
ไซบีเรียนน่ารักค่ะ
type หมาน้อยงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
เป็นแมวดำน่ารัก
เมนสองคนได้ไหม
ได้เลย
เป็นแมวทั้งคู่เลยแต่อาจจะแมวคนละสี
golden ครับ แล้วก็แมวดำครับ
ถ้าสมมติว่าเมนมาพูดกับเรา ถามเราว่าชอบอะไรในตัวผมที่สุด จะตอบอะไรให้เมนเรายิ้มแก้มปริ
รอยยิ้มที่ยิ้มให้เรานั่นแหละ ที่ทำให้เรามีความสุข
ชอบทุกตรงเลย แค่ขอมายืนอยู่ตรงหน้า
ถ้าให้ยกตัวอย่างว่าอะไรน่ารักที่สุดในโลกจะตอบว่าเขาครับ
ก็เป็นเขานั่นแหละค่ะ ชอบที่เขาเป็นเขานั่นแหละ
แล้วถ้าสมมติว่าให้หนุ่มๆ WISHzen เนี่ยเขาเป็นดวงดาวในท้องฟ้าในจักรวาล เราจะเปรียบเทียบตัวเองเป็นอะไรคะ
ขอเป็นโลกละกันครับ เพราะว่าเราจะได้มองดวงดาวเหล่านั้นอยู่บนฟ้าครับ
เป็นอุกกาบาตแล้วกันค่ะ อุกกาบาตในที่นี้หมายถึงอาจจะอยู่รอบๆตัวน้อง
เป็นจักรวาลค่ะ คอยโอบอุ้มดวงดาวทั้ง 6 ค่ะ
คงเป็นกาแล็กซี่ค่ะ โอบล้อมน้องเขาไว้เลย
ขอสามคำให้กับ 6 หนุ่มของเราวันนี้หน่อยค่ะ
oh my god
เก่งมาก ก
ขอบคุณนะ
เท่มาก
น้องวิชหล่อ
แม่รักหนู
น่ารักมาก
พี่สาวชาวไทยของเราแทบจะอดใจรอไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน หนุ่มๆเขาจะมาแจกความน่ารักปุ๊กปิ๊กหรือว่าจะมาแจกความเท่ทะลุประหลอด ถ้าอยากตาออกแสงก็ตาวาดมาเลยค่ะ
น่ารักเกินความคาดหมาย
ป้าบอกแฟนของมามี
น่ารักจนอยากสมัครเป็นมัมหมี
น้องวิชทำเอาใจแตกดังปุงเลย
วิชนี้ไม่ได้ขอ แต่ฟ้าประทานมาให้ค่ะ
NCT WISH ปังแบบไม่ต้องสืบ
ขอแผนที่ด่วนลงไม่ไหวแล้ว
ช่วยด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าพี่สาวชาวไทยนะคะโดนขโมยหัวใจไปหมดแล้ว ความหล่อคือสับแอมความน่ารักพอกรุบท่าเป๊ะเสียงเป๊ะ นี่แหละคือสิ่งที่ชาว WISHzen ต้องการนะคะแล้วตอนนี้นะก็ต้องขออวยยศให้กับ SM2 Thailand เลยนะคะ ที่มาเสิร์ฟความน่ารักสดใสแบบนี้นะคะ ทุกคนและครั้งหน้านะคะ FANVERSE จะพาทุกคนไปบุกงานไหนคอนอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทุกช่องทางของ MONO29 เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะวันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ